สวัสดีครับ เจ้าแม่กัญชา ที่ เคารพ แล้วก็ ที่ ต้องขอขอบคุณนะที่ ทำให้ชีวิตผมยืนยาวขึ้น ประเด็นเรื่องอาการเนี่ย โดยเฉพาะมะเร็งตรงหลอดอาหารเนี่ยผมก็ยังกลืนได้ ผมก็อยากจะ กินน้ำมันกัญชาเนี่ย กิน ผลิตภัณฑ์ แม่มดกัญชาเนี่ยสัก ห้าหกเดือนเนี่ยผมจะไปตรวจ ว่ามะเร็งเนี่ยมัน มันเป็นในทางลบหรือว่าทางบวก อาการตอนนี้ก็ปกติดีครับ แต่มันมีนูนๆหน่อยตรง ตรงคอ แต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า เกินอาหารได้อะไร ก็เป็นความหวัง ความหวังที่ ก็มีทางเดียวที่ต้องหวังนะครับ ก็ พิชัยแสงบัวงามล้ำรายงาน ขอบคุณครับ